นี่แหละครับพี่น้องชีวิต ได้เลี้ยงแล้วก็ฮักครับพี่น้องเมื่อนี้ช่วงนี้อากาศหนาว ก็เลยเอาเฟืองมาสะให้เด็กๆได้นอนครับเบิ่งเด็กๆสลอนอยู่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เด็กๆพุ่นทางพุ่นก็มีครับพี่นี่มันนอนมันบ่มีถ้ามันนอนดินจังซี่ย้านมันหนาวครับย้านมันหนาวก็เลยเอาเฟืองมาสิสะให้มันนอนถ้ามันได้นอนเฟืองมันสิอุ่นเด้ครับพี่น้องคือคนนี่แหละคันได้นอนบ่มีผ้าห่มบ่มีอันปูมันก็บ่อุ่นเนาะนี่เด้สิสะให้เด็กๆนอนอ่ะเด็กๆนี่ลูกพ่อสะให้นอนอ่ะพี่แม่ <laughs> ย่านแต่หนาวย่านแต่บ่ได้กินหยังก็ได้ครับพี่น้องเอ้ยอืมสะให้ได้นอนจังอุ่นอืม
<laughs> ลำเบิดโยกเขากระเยกกระเยกอยู่
เอาฟางมากองให้ย่านเพื่อนหนาวยามมื้อคืนมาพี่น้องอากาศมันเย็นครับช่วงนี้มันก็สิหยอกกันอยู่จั่งซี้ล่ะครับบัดนี้ก็มีความสุขเลยบัดนี้ได้นอนฟางนี่หือนอน นอนเล่นอยู่นี่ล่ะสูบัดนี้พู้นนอนเปียกแล้วบัดนี้ดึกๆมาจั่งอุ่นฮะอืมฮักคือลูกนี่แหละพี่น้อง <laughs> ได้เลี้ยงแล้วก็ได้จักว่าแนวกินจักว่าหม้องอยู่หม้องเซาเฮ็ดนำครัวนำจั่งซี้ล่ะคันป่วยคันหยังก็พาไปหาหมอ มันได้เลี้ยงเขาแล้ว
อืม
มันได้ดูแลเขาแล้วห่าลางเทื่อก็ซื้อขนมซื้ออั่นเป็นน้ำมันปลาจั่งซี้นะมาให้ซื้อมาเดะครับฟางนี่ก็ได้โดยเฉพาะเลยมาให้นอนย้านหมาบ่อุ่น <laughs>
อืม
อืม เอาพ่อก็นอนอยู่ดอกมื้อนี้ เบิ่งสิให้เบิ่งครับ เบิ่งเด็กๆนี่เด้ พากันนอนอยู่จังซี่นี่เด้ นี่ เบิ่งนั่นเด้เข้าไปหยอกแล้วบัดนี้นั่นเด้เข้าไปเล่นแล้วบัดนี้ พี่น้องก็สิพากันไปหยอกกันซะเด้บัดนี้นี่เด้ พี่น้อง จังซี่แหละ พี่ คันทางนี้เราปูไว้แล้วมันก็สินอนอยู่จังซี่แหละครับนี่ นี่ เขาสิพากันนอนอยู่จังซี่ นี่เด้ นี่ ที่มักนอนมันนุ่มเนาะพี่น้องเนาะคือคนนี่แหละ <coughs> คนก็อยากอัน นอนหม้องทับ ปู ดีๆที่นอนนุ่มๆนี่เนาะห่มผ้าหนาๆคนก็อยากมักจั่งซั้นเด้ นี่เด้นี่ก็ได้หยอกเดียวใส่แล้วบัดนี้พี่น้องโอ้ยมีความสุขหลาย <laughs> มีความสุขหลายบ่ลูกนี่ หยอกกันอยู่บัดนี้เอ้า ให้ได้เล่นแล้วหยอกกันแล้วบัดนี้ หือ ให้ได้นอนอยู่นี่ล่ะมื้อแลงเด้อ จังอุ่น พี่มานอนพี่มาจิจิมาเร็ว มาพินพินมาทูโทนมาแม่นี่ทูโทนนี่นี่ สองสีเอิ้นทูโทนนี่พี่น้อง มาพี่มาทูโทนมาลูกมา นี่ดิค่อยเดี๋ยวนอนเล่นเดี๋ยวบัดนี้ ไปหยอกกันจังซี่ล่ะเอามันพุ่นแล่นไปพุ่นแล้วนะเพือบเด้พี่น้องพุ่นคันมีอัน มีแนวเฮากันตัวนึงในเฮาก็แล่นเพือบไปจังซี่ล่ะถ้าเฮาดูแลเขา เขาก็จะดูแลเรานะครับเป็นยามเป็นยามให้เฮายามคืนมาพี่น้องนี่ ยามคืนมายามเฮานอนจังซี่ กะเขาก็สิดูแลเฮาเขาก็สิเป็นหูเป็นตาเป็นยามให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ให้ว่าจั่งซั้นโลด พี่น่ะ สามนี่บ่ทันใหญ่ซื่อเดะนี่นี่บักชาไทยนี่ บักชาไทยอีโอเลี้ยงบักไมโล บักโกโก้พุ่นบักโกโก้อยู่พุ่น พี่น้องเอ้ย อุ่นหลาย อุ่นบ่ชาไทยลูกหึงามเด้ตัวนี้พี่น้องนี่เกลี้ยงไม่เลยนี่ขนเหลื่อมยิบๆอยู่นี่ นี่อ้วนอุ้ยลุยอยู่นี่บักชาไทยนี่ <laughs> สั่ง <laughs> พุ่นมาเลย ลำเพิ่นน่ะนี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องดูแลมันดูแลที่อยู่ที่นอนให้หมามื้อนี้ ดึกๆมาอากาศเย็นนี่เด้ นุ่มแล้วครับบัดนี้ กาแฟพาลูกมานอนทางนี้ก็ได้เด้อลูกพี่มาพี่เบลมานอนทางนี้มา เร็วๆกาแฟ มานี่มาหาพ่อมา เร็วๆนี่พาลูกมานอนทางนี้ อืมนอนลงมานี่ นอนลงซะลูกพุ่นมาเลย ชาไทย อืมพาลูกเข้าไปนอนซะ นั่นล่ะนอนลงนอนลงมานี่ลูก นอนลงซะลูกนอนลงซะ นอนลง เออ นอนลงซะ พุ่น แตกสวดๆอยู่บัดนี้ ตักข้าวให้หมาอะไรทั้งนี้
ตักข้าวให้หมาอืม
กินอยู่ตลอดเด้อครับพี่น้องกินอยู่เบิดคืนนี่มึงเนี่ย
กินอยู่หมดมื้อ
กินอยู่เบิดคืนต้มใส่โครงไก่พร้อมเด้นี่พี่น้องบ่แม่นต้มซื่อๆเด้ ต้มใส่โครงไก่พร้อม มึง พู้นโอ้ย มีความสุขหลายกินแล้วก็พากันไปนอนเด้อ
มานอนนี่เนี่ยนะท่านนี่เขาอุ่น
บัดนี้พู้นเด้ มันนอนแล้วมันอุ่น มันอุ่นพี่น้องเอ้ยมันอุ่นสะออกมาอีกก็ได้แม่ มันหนาอยู่เดะนี่น้องสะไว้หนาเติบอยู่นี่
อืมนี่เอาจังบ่ใกล้เดียวจังบ่พิดเดียว
อืม น้องสะไว้หนาอยู่
ลำเพิ่นก็สินอนนี่บ่
นี่เด้
นอนหมองเขาเลยย่านเขาเฮ็ดที่เดียวเอา
อืม พอแล้วส่ำนั้น เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็ พี่น้องมื้อนี้สิบสามตัว ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับสำหรับผู้ใดฮักหมาผู้ใดผ่านมาเห็นถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลก์กดแชร์ คอมเมนต์ฝากติดตามนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ